Guten Tag สวัสดีค่ะ Heute ist Sonntag นะคะ und ist auch ein sonniger Tag. Ich bin jetzt am See gelaufen. Das Wetter ist warm, aber sehr angenehm นะคะ สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้มาเที่ยวที่ทะเลสาบ Dow's Lake ในเมืองออตตาวาประเทศแคนาดานะคะ วันนี้ครูได้มาเดินพักผ่อนนะคะอยู่ที่ริมทะเลสาบนะคะ ชื่อ Dow's Lake นะคะ ในเมืองออตตาวานะคะวันนี้อากาศดีมาก Heute ist ein sonniger Tag นะคะ Das Wetter ist schön นะคะ Am Nachmittag Sonntag am See นะคะ Bin ich jetzt gelaufen. แล้วก็อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนะคะในการไปซื้ออาหารนะคะ หรือซื้อไอศครีมของหวานนะคะ เวลาเราไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะคะ เราก็จะพูดว่าอย่างเช่น เราต้องการซื้อไอศครีม2ลูกนะคะ ใส่ลงในถ้วย เราก็จะพูดว่า Ich hätte gern zwei Kugeln Eis im Becher นะคะ และถ้าเกิดเราต้องการที่จะซื้อไอศครีมใส่ในวัฟเฟิลนะคะ หรือใส่ใน กรวยนะคะที่เป็นวัฟเฟิลเราจะพูดว่า Ich hätte gern zwei Kugeln Eis in der Waffel. แต่ในกรณีที่เราไปซื้ออาหารอย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ หรือว่าพิซซ่า หรือว่าอาหารต่างๆ ตามร้านที่อยู่ในสถานที่ต่างๆนะคะสถานที่ท่องเที่ยว เราก็จะพูดว่า Ich hätte gern zweimal Hamburger. Ich hätte gern zweimal Pizza นะคะ เราบอกว่าสั่งแฮมเบอร์เกอร์2ที่ หรือว่าสั่งพิซซ่า2ที่นะคะ แล้วก็ในกรณีที่เราต้องการสั่งเครื่องดื่มนะคะ เราก็จะพูดว่า Ich hätte gern einen Orangensaft หรือ Ich hätte gern ein Cola นะคะ เราต้องการซื้อเครื่องดื่มอย่างเช่นโซดานะคะ หรือว่า กาแฟนะคะ เราก็จะพูดตามนี้นะคะ วันนี้ก็จะให้ดูวิวอากาศนะคะ ที่ริม ตรง ทะเลสาบนี่นะคะ มาเดินเล่น Ich mache jetzt Spaziergang am See. Ich wünsche Ihnen allen einen schönen Sonntag นะคะ Auf Wiedersehen.